โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่น How to Dunk เนาะไม่ได้มาเล่นออนไลน์นะวันนี้ผมมาทำเนื้อหาสำหรับคนที่สนใจที่อยากจะเล่นหมากล้อมและอยากจะรู้ว่ากีฬาหมากล้อมเนี่ยมันคือยังไงมันเล่นยังไง มันมีกฎกติกายังไงถ้าจะเริ่มเล่นนี่ต้องทำอะไรบ้างเนาะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง อ่ะ อย่างแรกเลยก็คือ หมากล้อมเนี่ย ในสมัยก่อนเนี่ยเขา บอกว่ามันเป็น หนึ่งในสี่ศิลปะนะที่สืบทอดมาแต่โบราณเลยซึ่งได้แก่การดีดพิณ แล้วก็หมากกระดานการเขียนพู่กันแล้วก็วาดรูป ถ้าใครเคยดูแบบหนังจีนหนังอะไรเงี้ยก็จะเคยเห็นอยู่บ้างนะแบบเอาหมากล้อมเข้ามา มีเนื้อหาอยู่ในละครในหนังอย่างเงี้ยนะครับเนาะ นี่ก็คือหมากล้อม มันก็คือกีฬาอย่างหนึ่งนั่นเองเนาะที่ ถูกวิวัฒนาการมาจนถึงยุคปัจจุบันแล้วเราก็ยัง เล่นมันอยู่เนาะ โอเคทีนี้ประโยชน์มันนะประโยชน์มันคืออะไรเล่นแล้วมันได้อะไรทำไมต้องไปเล่นมันนะ ประโยชน์ของหมากล้อมเนี่ย ผม นิยามคร่าวๆให้ประมาณนี้แล้วกันข้อหนึ่งเนี่ยฝึกสมาธิ เวลาเราเล่นเนี่ยเราต้องมีสมาธิเราต้องคิด ว่าเราจะเดินยังไงจะวางแผนยังไง คือจดจ่ออยู่กับมันอ่ะมีฝึกความมีสมาธิ สองเนี่ย ฝึกการรับมือกับปัญหา ไอ้หมากล้อมเนี่ยมันเหมือน ถ้าเปรียบเทียบกับหนังเนี่ยมันคือ หนังแบบสงครามสู้รบกันระหว่าง ฝ่ายเหนือฝ่ายใต้นะอันนี้ไม่ได้พาดพิงใครฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ สู้รบกัน มันจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนใช่ไหมเวลาเราดูหนังก็จะมีปัญหาต้องรับมือกับปัญหายังไง อ่ะฝึกพอรับมือกับเจอปัญหาก็ต้องแก้ปัญหาใช่ไหมพอเราเจอปัญหาเราก็ต้องแก้ปัญหาให้ได้ โซมันออกมาหาวิธีที่ดีที่สุดหรือวิธีที่ เขาเรียกอะไร มัน วินวินกันทั้งคู่อะไรอย่างนี้เนาะฝึกการตัดสินใจนะบางครั้งเราก็ต้องตัดสินใจ ว่าเราจะทำอย่างนี้ดีไหมทำอย่างนั้นดีไหม เพื่อให้ ผลลัพธ์ออกมาดี สุดท้ายก็คือการวางแผนเนาะ เล่นหมากล้อมเนี่ยมันต้องมีการวางแผนต้องมีการคิดก่อน ไม่ใช่เดินไปเดินไปส่งๆมันก็ไม่ได้ต่างอะไรนะจากคนที่ เขาเรียกอะไรเหมือนเป็นทหารอะเหมือนเป็นมดอะเหมือนเป็นมดงานอะไรประมาณนั้นอะ แต่นี่เราเป็นขุนพลเราต้องวางแผน นะต้องวางแผนเราจะตีปีกซ้ายตีปีกขวาเพื่อให้เราชนะในสงครามครั้งนี้ นี่คือประโยชน์ของหมากล้อม โอเค อันนี้ผมอยากจะพูดต่อนิดนึงเนาะ ถ้าเราดูหมากล้อมเนี่ยหมากล้อมเนี่ยมันจะแบ่งด้วยกัน3ช่วง เนาะถ้าเกิดเราไม่ คนเล่นไม่เป็นเลยแล้วอยากจะดูนะว่าหมากล้อมมันอยู่ช่วงไหนแล้วเนี่ยดูง่ายๆอย่างนี้เลยครับก็คือ ถ้ามีหมากบนกระดานน้อยๆอย่างเงี้ยเรียกว่าช่วงต้นเกม แต่ถ้ามีเริ่มมีเยอะเห็นไหมจำนวนหมากเยอะๆขึ้นเนี่ยเรียกช่วงกลางเกมแล้วก็โอ้เริ่มแบบสนิท มีจำนวนหลายๆเม็ดเป็นหลายร้อยเม็ดเนี่ยก็เรียกว่าท้ายเกมแล้วนั่นเองเนาะ แค่นั้นเอง วิธีดูง่ายๆอ่ะผมอธิบายนิดหนึ่งอธิบายเพิ่มเติมวิธีดูง่ายๆเนี่ย ว่าตรงไหนเป็นพื้นที่ใครเนี่ย concept ก็คือเห็นไหมขาวสองเม็ดนี้ อยู่ตรงนี้หมายความว่าตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ของสีขาว ตรงนี้ของดำสองเม็ดนี้ก็น่าจะเป็นพื้นที่ของสีดำตรงนี้ก็น่าจะเป็นเนาะขาวสองเม็ดนี้ เดินแบบนี้ก็น่าจะเป็นพื้นที่ของสีขาวตรงนี้ของดำก็น่าจะเป็นพื้นที่ของสีดำนี้ก็เป็นของขาวซึ่งมันเป็นต้นเกมเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเรียกอะไร ต่างฝ่ายต่างไปจับจองดินแดนที่ตัวเองอยากได้อยากครอบครองเนาะไปวาง พอช่วงกลางเกมเนี่ยก็เป็นช่วงที่เข้าสู่ช่วงการปะทะนะเฮ้ยคุณไปจองตรงนั้นไว้เฮ้ยแต่ฉันไม่ยอมฉันจะต้องไปแย่งต้องไปทำลายนี่คือช่วงกลางเกม ช่วงท้ายเกมก็เป็นช่วงที่ดินแดนถูกแบ่งแบบ เขาเรียกแทบจะ confirm แล้วเหลือก็แค่การแบบ เหมือนแบบ ไปปิดรั้วปิดรั้วตัวเองให้สนิทของใครของมันไปเบียดรั้วเขาปิดรั้วตัวเองอะไรเงี้ยก็คือช่วงท้ายเกมหรือช่วง end game นั่นเอง โอเคครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้ concept อะไรบ้างแล้วเผื่อมีใครสนใจอยากจะเล่นหมากล้อมเนี่ย ก็เดี๋ยวติดตามคลิปต่อๆไปของผมเดี๋ยวผมจะไล่ทำไปเลยจนถึง เนื้อหาที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะแต่ผมไม่อยากให้คลิปมันยาวมากเดี๋ยวผมจะตัดเป็นคลิปๆไปแล้วกันเอาประมาณว่าคลิปหนึ่งสัก ไม่เกิน10นาทีสักประมาณ5นาทีอะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับวันนี้ เนื้อหามีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ